ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า บทธรรม สี่ประการ หรือว่าบทธรรมสี่อย่างด้วยกัน บทธรรมบทแรกก็คือ อนาภิชา ธรรมบท บทธรรมคือ ความไม่ระโมบ ความไม่ อยากได้ ก็คือ กำจัดในเรื่องของ โลภะ ความอยากได้ วัตถุสิ่งของของ คนอื่น บางทีตัวเองก็มีอยู่แล้วแต่อยากจะได้ให้มากยิ่งขึ้น เรียกว่า โลภะคือความโลภ อนาภิชา ธรรมบทก็คือ ความไม่ระโมบความไม่อยากได้ วัตถุ สิ่งของของคนอื่นนั่นเอง นอกจากไม่ระโมบโลภมาก ในวัตถุสิ่งของของคนอื่นแล้วเนี่ยตัวเองก็ต้องมีจาคะด้วย ต้องมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น เจือจานความสุขให้กับคนอื่นอีกด้วย จึงจะเป็นอนาภิชา ธรรมบท คือการประพฤติปฏิบัติธรรมตาม บทแห่งธรรม ในประการที่สองอภยาปาทะ ธรรมบท บทธรรมคือ การไม่ปองร้าย การไม่ทำร้าย การไม่ อาฆาตมาร้าย เพราะการทำอย่างนี้จะทำให้เป็นคน โหดร้ายนั่นเอง หลักธรรมที่ จะนำมาประพฤติปฏิบัติ ในเรื่องของ การไม่ปองร้ายไม่ทำร้ายคนอื่นก็คือ จะต้อง มีพรหมวิหารธรรม มีเมตตามี ความปรารถนาจะให้ ผู้อื่นนั้นเป็นสุข ก็คือมีจิตไม่เบียดเบียนคนอื่น มีความกรุณาที่คิดว่าจะช่วยให้คนอื่นนั้นได้ พ้นไปจากความทุกข์ มุทิตา ก็คือ เมื่อผู้อื่นได้ดีก็ อนุโมทนาสาธุด้วย แล้วก็อุเบกขา ไม่ดีใจไม่เสียใจ เมื่อคนอื่นได้รับภัยพิบัติ มีจิต ที่ จะต้องวางใจเป็นกลาง นี่คุณธรรมของ การไม่ปองร้ายคนอื่นก็ต้องมีคุณธรรมเหล่านี้เข้ามา เป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ ในประการที่สามก็คือ สัมมาสติ ธรรมบท บทธรรมคือ ความระลึกชอบ ความระลึกชอบ ระลึกใน สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ก็มีระลึกไปในกาย ไปในเวทนาในจิตในธรรม เป็นเครื่อง ประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง ในประการที่สี่ สัมมาสมาธิธรรมบท บทธรรมคือ ความตั้งใจไว้ชอบ ตั้งจิต มั่นชอบ ตั้งจิต ชอบก็คือ เจริญไป ตามแนวของ ฌานสี่ ฌานสี่ก็มี ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน นี่เป็นความตั้งใจมั่นชอบ คือสัมมาสมาธินั่นเอง บทธรรมทั้งสี่ข้อ ก็คือเป็นบทธรรมที่ ส่วนหนึ่งในการ ที่จะ ประพฤติปฏิบัติให้ ตนเองได้รับประโยชน์ ไปตามแนวทางของ การประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง อาตมาภาพนำ คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อ เป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร